ทำงานเหนื่อยๆกลับมาแล้วก็ละหมาดไปสี่แล้วไม่ไหวแล้วตะรอเวียะห์ สี่ แล้วก็วิเตสอีกสามอย่างเงี้ยเรียกตะรอเวียะห์ไหม
ใช่ครับ แม้กระทั่งสองรอกอะ
อืม
สองสี่ ก็ถือเป็นตะรอเวียห์
อืม
เพราะมันคือการละหมาดในค่ำคืนของรอมฎอน
ก็อยู่ในคำ อ่า
นอิมกลับมาแล้วเนี่ยยะมาอะห์ก็ไม่ทันละ
ใช่
มาเสร็จโอ้โหแย่เลยแต่ไม่อยากจะให้ขาดฟฎีละห์คุณค่าของเดือนรอมฎอนนะ
ละหมาดไปสี่ปุ๊บแย่แล้ว
ละหมาดที่บ้านแหละ ละหมาดสี่แล้วไม่ไหวแล้วตาจะหลับ วิเตสจบด้วยหนึ่งพอเพราะไม่ไหวแล้ว
อืม
แล้วก็นอนไป มันเกิดคำถามว่าถือเป็นตะรอเวียห์ไหม ถือ นอิมละหมาดเสร็จตื่นมาสมมติละหมาดแปดเรียบร้อยแล้วตื่นมาเฮ้ยมันมีเวลา ฉันอยากจะละหมาดอีก
อืม
ได้ไหม ได้ เพราะนบีพูดเป็นเป็นอะไรครับเป็นคำพูดเปิดกว้างว่าว่าละหมาดกลางคืนเนี่ยทีละสองทีละสองทีละสอง
อืม
ตรงนี้บอกให้เรารู้ว่าถ้าท่านจะละหมาดกลางคืนเนี่ย ถ้าอยู่ในความหมายของกิยามุลเลลหรือกิยามุรอมฎอนเนี่ยอันนี้เปิดกว้าง
อืม
อันนี้เปิดกว้างในเรื่องจำนวน
อีกนิดนึงแล้วกันอาจารย์
เพราะอ่าเชิญ
เอ่อเพราะว่าให้พี่น้องได้เข้าใจในเวลาที่มันจำกัดนะเพราะว่าเอ่อหลายท่าน
ครับ
ยัง มีความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนอยู่
อืม
สมมติว่ามาละหมาด ตามอาจารย์อาจารย์ละหมาดแปด
ครับ ครับ
หลังจากแปดอาจารย์ก็จะละหมาดตุรอเวียะห์เอ้ยละหมาดวิเตสใช่ไหม
ครับ
มะมุมออกจากการละหมาดนั้นเพราะคิดว่าเดี๋ยวตัวเองเนี่ยจะละหมาดในยามค่ำคืนต่อก็เลยไม่ปิดด้วยกับการละหมาด
ครับ
วิเตส
ครับ
ในกรณีแบบนี้เนี่ยภาคผลจะกลับไปที่หะดีษเลย
จะไม่ได้เหมือนกับหะดีษบทนั้น
อ่า
จะไม่ได้ จะไม่ได้เหมือนกับหะดีษบทที่บอกว่าฮัตตายันซอริฟ
อืม
จนกระทั่งเสร็จสิ้นพร้อมละหมาดของอิหม่าม
ครับ
ทีนี้คำถามก็คือว่าอ้าวก็ในเมื่อนบีเนี่ยบอกชัดเจนอยู่แล้วว่าอิจอาลูอาคิรอศอลาติกุมบิลไลลีวิตรอ จงให้ละหมาดสุดท้ายในยามค่ำคืนนั้นเป็นละหมาดวิเตร
ครับ
แล้ว
ไม่สวนคำสั่งเหรอ
ถ้าเกิดว่า เราไปละหมาด เสร็จแล้วเนี่ยกลัวว่าจะละหมาดหลังจากนั้นไม่ได้
อืม
อ้าวพี่น้องฝากไว้ ถ้ายันอยากจะได้ผลบุญเหมือนคนละหมาดทั้งคืน แล้วก็ท่านก็อยากจะได้เพิ่มเติม
อืม
หะดีษจากไอชารอฎิยัลลอฮุอันฮา อันนันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกานะยุศ็อลลีรักอะตัยนีบะอดัลวิตรีวะฮุวะจาลิซุนนบีไอชาบอกว่ารอซูลุลลอฮ์เนี่ยละหมาดซุนนะห์สองครั้ง สองรักอะห์นะ
ครับ
หลังจากละหมาดวิเตรแล้วโดยที่ท่านนั่งละหมาด
อืม
ตรงนี้ปราชญ์เอามาเป็นหลักฐานว่าที่นบีทำอย่างนี้นบีไม่ทำเป็นประจำนะแต่ที่ทำอย่างนี้นั้น
อืมอืม
ไอยูบัยยินาลินนัส ยาวาดัสศอลาบะดัลวิตร ต้องการจะอธิบายว่าการละหมาด หลังจากวิตรนั้นเป็นที่อนุญาต
อืม
เพราะนบีละหมาดสองรอบหลังจากวิตร ฉะนั้นท่านไม่ต้องห่วง ละหมาดตามอิหม่ามให้เสร็จ
ครับ
หลังจากนั้นท่านจะละหมาดซุนนะห์ต่อกลับมาแล้วนอนตื่นมาแล้วอยากจะละหมาดต่อเพียงแต่ท่านไม่ต้องละหมาดวิเตรอีกครั้งเพราะนบีบอกว่า
อืม
ลาวิตรอนลาวิตรอนฟิลฟีไลละ ต้องไม่มีวิเตรสองครั้งในหนึ่งคืน
อืม
นะแปลว่ามีครั้งเดียวได้ จบ แต่ไม่ได้หมายความว่าหลังจากวิเตรนั้นละหมาดไม่ได้แล้ว
ครับ
แต่ต้องไม่ละหมาดวิเตรสองครั้งในคืน
อืม
ใครนะลาวิตรอนฟิลเลน
ครับ
นะ
ครบถ้วนเลยนะพี่น้อง
ครับ